เกาะติดทุกข่าวลึก รู้จริงทุกข่าวลับ แฟนติดข่าว สนับสนุนโดย ใหม่ยาสีฟันซิสเทมมาสูตรซีเมนต์ฟลูออไรด์ป้องกันจุดขาวปิดจุดเสี่ยงฟันผุ อ๊อฟ ศุภณัฐนำทีมศิลปินแกรมมี่เต้นนรารักษ์ส่งต่อความรักผ่านเสียงเพลงในบรรยากาศสุดชิลเคล้าเสียงดนตรีกับฟรีมินิคอนเสิร์ตแบบเต็มอิ่มและการแสดงพื้นบ้านจากศิลปินแห่งชาติแม่ขวัญจิตศรีประจันที่หมุนเวียนกันขึ้นมามอบความสนุกให้กับแฟนเพลงบนเวทีงานหัตถศิลป์แม่เนรมิตเมืองณสวนอัมพร
วันนี้นะครับเป็นเป็นงานที่ยิ่งใหญ่มากๆสำหรับคนที่รักแม่ทุกๆคนเลยนะฮะเพราะว่าเราครับก็ถือได้เป็นตัวแทนของศิลปินนะฮะที่มาขับร้องเพลง ดีๆมีความหมายดีๆให้กับคุณแม่เราในวันนี้ครับเพราะวันนี้เนี่ยเป็นงานที่จัดขึ้นของคสช.เนาะแล้วก็ร่วมกับกระทรวงวัฒนธรรม
ใช่ อืม หัตถศิลป์แม่เนรมิตเมือง
ถูกต้องครับผมเพราะฉะนั้นวันนี้นี่เราจะเนรมิตเมืองไทยของเรานะครับให้เป็นเอ่อเมืองของคนรักแม่โดยเฉพาะเลยในตอนนี้เพราะว่าเอ่อเนื่องในโอกาสนะครับเดือนนี้ก็เป็นเดือนแห่งความรักเนาะเป็นเดือนคล้ายวันเกิดนะครับผมของสมเด็จพระราชินีของเรานะครับผมก็ยังไงอยากให้ติดตามโครงการดีๆแบบนี้ไปเรื่อยๆครับเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เดือนนี้เนี่ยเป็นเดือนเป็นเดือนที่ธีมเกี่ยวกับรักแม่
อ่ะรักแม่เดือนต่อไปก็จะมีแบบหลายๆอย่างเช่นแบบรักชาติหรือแบบต่อสู้กันเถอะอะไรอย่างนี้
เออ โอ้โหอย่างนั้นเลย
ก็ก็ติดตามว่ามีธีมอะไรกันบ้างนะคะ
แฟนติดข่าว